พี่น้อง มามื้อนี้พามาหาหน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้หน่อใหญ่เนาะ หาหน่อไม้พี่น้องมา หานำกัน ใหญ่อยู่ครับ น้องมา หาหน่อไม้ครับ นี่นะ พี่น้อง หาหน่อไม้ครับ บ่ได้แกง เดี๋ยวเด้อ หน่อไม้นำกันพี่น้อง หน่องาม โอ้ หน่อใหญ่ครับเนี่ย โอ้ บ่ขาดพี่น้องเอ้ย ให้น้อง หน่อไม้ โอ้ น้ำปักมือครับ ครับพี่น้อง ครับ หน่อไม้ เห็นบ่ครับ เออ มาแล้ว มาแล้ว ได้กินแลงแล้วครับพี่น้อง เอาพี่น้องมา เอาเด้อ ทั้งประเทศไทย ทั้งประเทศลาวครับ มาหานำกันนะพี่น้องนะ หาหน่อไม้บ้านเฮา แกง แกงแซ่บๆ มัน เอามาเด้อ มาเด้อ พี่น้องมา หาหน่อไม้นำกันครับ มา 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 เห็นบ่ ป่าหน่อไม้ กอหน่อไม้ เราไปแล้วครับ หน่อนี่ โอ้ หน่อหนึ่งอยู่ข้างในครับ ในแฮง หน่อไม้ หน่อไม้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้แกงครับ อยู่ในโพดพี่น้อง เอาบ่ได้ดอก โอ้ย อยู่ในของเขาพี่น้อง โอ้ย หน่อนี่งาม อยู่ใน หน่องาม เอาพี่น้อง หน่อไม้ ป่าหน่อไม้ครับ มา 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 โอ้ น้ำ หน่อบ่น้อ บรรยากาศพี่น้อง เด้อ กันครับ หาหน่อไม้นำกันครับพี่น้อง มา โอ้ บรรยากาศเดี๋ยวนี้อยู่ป่า อีสานบ้านเฮา ทุ่งอยู่นา ทางใกล้ทางไกลคิดฮอดบ้านคือเก่าแล้วครับ นี่บรรยากาศหาหน่อไม้บ้านเฮา โอ้ อยู่ยาวโพดครับพี่น้อง พี่ ผักก็เบิดกินครับ เนี่ย ผัก ถ้าเก็บผักต่อเห็นไหม นี่ ผักไส่ครับพี่น้อง บ่ต้องซื้อพี่น้อง ผักเขาเบิด บ่อยากอยู่บ้าน ธรรมชาติครับ ผัก นี่ ผักไส่ เห็นบ่พี่น้อง งามทั้งนั้น ผักไทยครับ บ่ได้ซื้อแล้วครับ ผักธรรมชาติพี่น้อง เนี่ย เก็บเอาเลยครับเนี่ย นี่ อ่อมใส่กบใส่เขียด เนี่ย โอ้ เต็มเห็นบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ ป่าธรรมชาตินะครับ ทับหน่อไม้ เอามาหาเก็บผักไสต่อ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง เห็นบ่ อากาศครับ เออ พี่น้อง คิดฮอดบ้านฮอดซอง มาเบิ่งเอา ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อีสานฮ่องเต้ พามาเก็บผักเก็บ เห็นบ่ ลวกกินกับป่น โอ้ แซ่บปานหยัง ลาวครับ โอ้ เห็นบ่ โอ้ อย่างงามคักเนาะ ธรรมชาติเลยพี่น้องเนี่ย ธรรมชาตินะจ๊ะ ธรรมชาติครับพี่น้อง เบิดครับ พี่น้อง เออ เบิดคัก ฝากติดตามนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ อีสานฮ่องเต้ จะได้เฮ็ดคลิปให้ใหม่ ให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ